ขอเราเอามาพายหน่อยได้ไหม
ไม่จะพายเหรอ ไม่ได้พาย เอาหมุนกระเป๋าเป้
มันสะพายในช่วงนี้ แม่กระเป๋าเป้แบบนี้มันเป็นแบบนี้นะไป
ขอถูก ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะซื้อให้เลย
ไม่พี่จะให้แม่ซื้อดีกว่านะ
ให้แม่โอ้ยเสียเอ้ยเอ้ย เอ้ย
ไป
อืม
เราจะไปยังไงดีเนี่ยที่นี่ ใครทำอ่ะแม่
แม่
ไปแต้ม
อันเนี้ยแม่ แม่ แม่ ก็ แม่ออกยังไงอ่ะ
ไปแต้มปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากระเป๋าเป้ก่อนเหมือนเหมือนกระเป๋าเป้
แม่ไม่ต้องเอาให้สแตมหรอก
มันเอาออกไม่ได้ลูก
มันเอาออกไม่ได้ไม่ต้องเอาหรอกแตมโอ้แตมมันกระเป๋า
อ้าวกระเป๋า อ้าว
กระเป๋าเยอะมากไปเลย
ไปเลย
ว้าวพี่อยากได้กระเป๋าแบบเนี้ย ของผู้หญิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลอง ลองดูแบบนี้ดิ
เดี๋ยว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 
โอ้แบบนี้พี่ชอบแบบเนี้ย
เดี๋ยวแต่กลับมาเดี๋ยวเดี๋ยวแต่
ไม่ต้องมาพูด
อะ
ให้น้องพูดก่อนสิ
ลึบโอเคไปเลย
ไปเลย
เฮ้ยเป็นไงอ่ะ ไป แม่ ถ้าแม่ถูกหวยซื้อกระเป๋าพายแบบนี้ให้หน่อยนะ ไป
นี่ไงแตม
ตามพี่มาเลยแต้ม
แตมแตมไม่อยากได้อย่างนี้
เดี๋ยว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 จะซื้อให้
แต้มพี่อยากได้อย่างนี้ โอเคเลยอ่ะกระเป๋าเก็บอย่างนี้สองซื้อหน่อยนะ ใช่ไหม ไปไปเลย
ไปทหารตังเอ้ยไปส่งอึงไปไป
ไปไหนอ่ะ
ไปส่งอึงมันไม่มีคนเล่นเยอะ มันนี่มีคนเล่นเยอะ นี่มีนี่มีคนเล่นเยอะ ไม่เข้า
เราเรียกพี่ตาลก่อน
เออไม่วะ ไม่เข้าปืน
ตาลอย่านั่งอย่างนั้น
อะ ทำ